สวัสดีค่ะ จากร้านเพิ่มสินการช่างนะคะ วันนี้เราจะมารีวิวงานประตูเหล็กดัดบานบูธหรือบานเปิดปิดนั่นเองค่ะ พื้นที่ตรงนี้นะคะ เป็นบ้านสร้างอยู่รามอินทราเรานี่เองค่ะ บริเวณนี้เป็นประตูเปิดปิด เดิมทีเป็นบานไม้นะคะ เป็นประตูเปิดปิด เปิดออกไปแบบนี้ ลูกค้าต้องการติดตั้งงานเหล็กดัดให้น้องแมวค่ะ ห้องนี้เป็นห้องของน้องแมวนะคะ ลูกค้าติดแอร์ให้น้องแมว แล้วต้องการติดตั้งเหล็กดัดพร้อมมุ้งลวดกันเล็บแมวนะคะ เล็บแมวข่วนนะคะ เหล็กดัดจะเป็นแบบนี้ค่ะ งานจะเป็นงานอบขาวนะคะ เหล็กดัดอย่างนี้สวยๆเลย อุปกรณ์ล็อกจะเหมือนในรูปเลย จะมีกุญแจเขาควายนะคะ เปิดได้นะคะ มีมุ้งลวดกันเล็บแมวนะคะ เวลาน้องแมวตะกุย ตัวนี้ไม่ได้ขาดง่ายแน่นอนค่ะ มีกรล็อกให้นะคะ ล็อกตรงนี้นะคะ ลูกค้าสามารถซื้อกุญแจมาเสริมตรงนี้ได้อีกหนึ่งล็อก ด้านล่าง ลูกค้าคิดแล้วว่า ด้านล่างเผื่อว่ามีตะขาบ หนูหรือสัตว์เล็กๆ ตะกุยมุ้งลวดเข้ามานะคะ เขาจึงสั่งแผ่นเหล็กปิด สูงขึ้นมาประมาณ 20 เซนนะคะ กันสัตว์ตัวเล็กนะคะ เข้ามาในห้องนี้ได้นะคะ สวยๆ โปร่งๆ แบบนี้เลยนะคะ ลูกค้าท่านใดมองหางานเหล็กดัดนะคะ ทักไลน์ร้านเพิ่มสินการช่างได้นะคะ ร้านเพิ่มสินการช่างยินดีให้บริการ วันนี้ร้านเพิ่มสินการช่างขอจบการรีวิว งานประตูเหล็กดัดบานบูธหรือบานเปิดปิด พร้อมมุ้งลวดกันเล็บน้องแมวไว้เพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ